เมื่อเร็วๆนี้กรมเจ้าท่าได้เปิดตัวโครงการความร่วมมือมาตรการความปลอดภัยทางน้ำการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการมอบอำนาจให้เจ้าท่าตามกฎหมายการเดินเรือในน่านน้ำไทยระหว่างกรมเจ้าท่าจังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยาโดยได้รับเกียรติจากนายพ้องชีวานันท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีและมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองชลบุรีนายอำเภอศรีราชานายอำเภอเกาะสีชังนายอำเภอบางละมุงนายอำเภอสัตหีบตัวแทนเมืองพัทยาและผู้กำกับการห้ากองบังคับการตำรวจน้ำร่วมรับมอบธง safety เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยทางทะเลอย่างจริงจัง โครงการความร่วมมือมาตรการความปลอดภัยทางน้ำมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาส่งเสริมการคมนาคมทางน้ำให้ได้รับความปลอดภัยสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสืบเนื่องจากการมีอุบัติเหตุทางน้ำเกิดขึ้นบ่อยครั้งนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งฝ่ายนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการนำไปสู่ความเสียหายต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระดับชาติ กระทรวงคมนาคมในฐานะผู้กำกับดูแลกรมเจ้าท่าจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการการแก้ไขปัญหาทางการท่องเที่ยวทางน้ำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในทุกพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำของประเทศโดยจะกำหนดมาตรการเรื่องความปลอดภัยที่จะประกาศใช้ในการควบคุมในพื้นที่ต่างๆและเริ่มจัดโซนนิ่งที่เมืองพัทยาเป็นแห่งแรกซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นสำคัญ กรมเจ้าท่าเสริมสร้างความปลอดภัยพัฒนาทางน้ำก้าวไกลนำพาณิชยนาวีไทยสู่สากล